งเล่งคงเล่งคง
ดื้อดื้อพ่อกันสิ
คงเล่งคงเล่งคงเล่ง
คนใดมากัด ผู้พุ่น
คนสองคนนั่นแหละ
ที่
เปลี่ยนกันกัดอยู่เนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวมันจะเกิด
เออมันขั้น ต้องมีลูกยางกัด
ว่าเป็นเก๊ก
มันมาซื้อมาอยู่จักอยู่ใส่มาสั่นเหมือนวิทยุ
บางอารามฟอนสวยๆนะคะฟอนสวยๆนะคะอ่ะจิ้งเจ๋งจิ้งเจ๋งจิ้งเจ๋ง
อยู่ใส่ละ
จิ้งเจ๋ง
กัดเลย
จิ้งเจ๋งโอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
จ้า
เอาจ้าแม่
มันไปจ้าแม่
จ้าแม่
จ้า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 
จ้าเออ
สวัสดีจ้าก่อนลูกสวัสดีจ้าอย่าง
เอ้า
จ้า
จ้า
สวัสดีจ้า
จ้าจ้าด้วยปาก
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เออเก่งจังเลย
จังน้อยก็ได้ค่ะจับมือเรื่อยๆไม่ต้องให้นมไม่ต้อง
เก่งจังเลยลูก สอนเดียวอ่ะเก่งจังเลย
จ้าที่
จ้า
จ้า
คนนี้
อันไง
ทักว่าได้มาใส่จ้า
เออ
จ้า
จ้า
สวยจังเลยจ้าสวย
จ้า
จ้าแล้วเห็นบ่
จ้า
มานอนละตายังไงนี่
บ๊ายบาย
ตาคือบักเกียคืนคือมานอนแล้วนี่
ป๊าป๊าไหนเรียกป๊าป๊าก่อนลูก
ป้า
บวกบอกมอนอะไร
ป้า
โอ้โค้ง
ไปล่ามันก็คิดฮอดด้วยเนาะ สองมือ
หักออกซะเนาะ
ผู้นั้นนึงเปล่า
ออกซะเนาะอ่ะฟอนเลยค่ะสวยๆฟอนสวยๆโอเค
น้อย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 
ไปได้ที่พอมันมาจับเอาเงินมาใส่
น้อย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 
จับเงินได้พ่อกับ
ย่า
ที่
เมื่อกี้นี่จับเงินเหรอก็ได้
อ่ะ
สลัดโอ้สลัด
อะตึ๊ดตึงอะตึ๊ดตึง
กระดาษ
อะตึ๊ดตึงแล้วมาดึงหำขอย
ธรรมดาเด็กหน่อยเห็นคนร้านไม่ได้ให้ดิ
กระดาษกระเมิดเหรอ
ตึ๊ดตึงมัมจังไหนกินบ่ได้กระดาษเปียกนั่น
กระดาษแห้งบ่มีติ
นี่อย่าง
เหรอ
จะตือกว่านี่
มีอยู่ด้วยอันเทิงอันน่ะแม่อันใต้กระเป๋าสีชมพูน่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้น้อย
แมงมงแมงมงแมง
จะน้อยอยู่นั่นเป็นจวงไม่จวงยังผ้าฟอนแล้วขยับขยัน
อ่ะลำสวยๆค่ะจะให้รางวัลนะคะเต็งเสเต็ง
นี่ลายยุทธานี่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 ไหมพี่ติ๊บ
เสเต็งเสเต็งเสเต็งเส
โอ้ย
เต็งเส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 เร็วฟอนสวยๆฟอนสวยๆโอ้ย
นี่นี่ถาดลูกอมมันถาเกือบรองเท้าไอ้ถามรองเท้าหลาน
จะเอ แม่
พัดถาดพัดนะ
จะเอ
หนูคิดว่าเห็นอยู่อันหนึ่งอยู่หันมีบอกเออ
เอาลำสวยๆค่ะลำสวยๆอ่ะเด้อ
อ่ะ
น้อยน้อยน้อย
อ่ะน้องเพชรอ่ะมัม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 
มา
มัมมัมมัม
จะจะอยู่อ้าม
โอ้พวกกินแล้ว
อิ่มหมดดิโอ้อิ่มแล้ว
เช็ดปาก
หน่อยหน่อยหน่อยไก่หน่อยหน่อยหน่อย
ในยามดึกภรรยากำลังหลับ
จ้าเก็บรองเท้าเร็ว อ่ะเก็บรองเท้าเร็วเอาเข้าตู้ ใส่ใส่ช่องนี้ค่ะใส่ช่องนี้ เอาใส่ช่องนี้ค่ะ รองเท้าสวยจังเลยค่ะ อ่ะเก็บช่องนี้ค่ะ เก็บช่องนี้ค่ะ จ้าเก่งจังเลย เก็บของให้เป็นระเบียบ เออเก่งจังเลย อ่ะตกแล้วค่ะ รองเท้าจ๋วย เก็บเข้าตู้ค่ะ เก่งจังเลย no no อีกคู่หนึ่งค่ะ อีกข้างหนึ่งอยู่โน่นค่ะ ค่ะ เก็บเข้าตู้แล้ว หนูเห็นไหมคะข้างหนึ่งหนุนอยู่นู่น อีกข้างหนึ่งอยู่นู่นค่ะ เออ ติ้ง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 ค่ะเห็นข้างหนึ่งไหมคะรองเท้าข้างหนึ่งอยู่นู่นค่ะ นู่น สีชมพู รองเท้า จ้า ใส่ไหมคะ ว้ายอันนี้ของแม่ อันนี้ของแม่
ถ้า แวะเลยถ้าแวะเซเว่นมีร้านขายยาอย่าลืม ซื้อยาสร้างมาให้นะ เด็กน้อยปีครึ่งปีสามเดือน
อันนี้จากปีเขาเดือนไหน
ปีสามเอามาให้หน่อย บอกแอนแล้วล่ะอืมยาสร้าง เนี่ยเขากินทุกอย่าง
ปีสามสาม
ปีสามเดือน
สามสิบเอ็ดปี
แล้วเขาสิ
เอาลูกชิ้นไหมร้านเนี้ย
ไม่เอากินละเยอะละ
กินแล้ว
แอนให้กินละ